ไปในเส้นทางอันชอบธรรม และทางเลือก ไม่ว่าจะเป็นชีวิตสิ่งดีความตายและสิ่งร้ายนั่นคือสองเส้นทางที่คุณจะเลือกถ้าคุณรักพระเจ้า คุณจะเดินในเส้นทางแห่งชีวิต นี่แหละคือการดำเนินตามมันคานะครับ ถ้าคุณดำเนินตามในพระมันคาทั้งหลายของพระองค์และให้รักษาพระบัญญัติ และกฎเกณฑ์และกฎหมายของพระองค์ คุณสามารถกล่าวได้ว่าการดำเนินในเส้นทางของพระเจ้าก็คือการรักษาพระวจนะของพระเจ้านั่นแหละ การรักษาพระวจนะนั้นคือการที่เราตรึกตรองการที่เรากล่าวพระวจนะคิดถึงพระวจนะกล่าวพระวจนะดำเนินตามพระวจนะเอเมน
Amen.
และกฎเกณฑ์และกฎหมายของพระองค์บัญญัติของพระองค์ก็มีอยู่ข้อเดียวคือความรัก คุณสามารถสรุปได้ง่ายๆถ้าคุณอยากเดินอยู่ในทางของพระเจ้า ดำเนินในมันคาของพระองค์ คุณจะต้องให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นเส้นทางนำของคุณ เอเมนและคุณจะต้องดำเนินชีวิตด้วยความรักซึ่งเป็นกฎเกณฑ์ของพระองค์แล้วอะไรจะเกิดขึ้นตามมาขอบคุณที่แย่งคำถามขึ้นมา <laughs> แล้วท่านจะมีชีวิตอยู่เห็นไหมครับเดินในทางของพระเจ้าคุณจะได้พบกับชีวิตและทวีมากขึ้นพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการทวีคูณนะครับ ไม่ใช่การบวกเพิ่มแต่เป็นพระเจ้าแห่งการทวีให้ และพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านจะอำนวยพระพรแก่ท่านในแผ่นดินซึ่งท่านเข้าไปยึดครองนั้น พระเจ้าเตรียมบางสิ่งให้เราเข้าไปยึดครองแล้วเอเมน ในวันนี้พระเจ้าเตรียมหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกใบนี้ให้คุณเข้าไปยึดครองเป็นกรรมสิทธิ์และคุณยึดครองเป็นกรรมสิทธิ์ได้ด้วยความเชื่อผมมีคำถามนะครับเวลาอิสราเอลจะเข้าไปยึดครองเนี่ยเขาเข้าไปแบบนี้หรือเปล่า ขอโทษนะ เธอช่วยออกไปจากที่นี่ได้ไหม ฉันขอฉันขอบ้านของเธอได้ไหม พวกเขาเข้าไปยึดครองนี่หมายถึงยังไงครับ ไปด้วยความเชื่อไปด้วยความเชื่อมั่นไปด้วยความกล้าหาญ เอเมนแล้วพระเจ้าทำให้ศัตรูของพวกเขาเนี่ยหนีไปต่อหน้าต่อตา การใช้ความเชื่อไม่ใช่เป็นการใช้ความเชื่อแบบ สุภาพอ่อนโยน ฉันอยากได้อ่า ฉันอยากได้เงินสักสองพัน ซาตานจ๋า อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ อ่าเธอเธอเธออย่าขัดขวางอะไรฉันได้มากฉันอยากได้แค่สองพันเองฉันไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเธอเธออย่ายุ่งกับเงินสองพันของฉันได้ไหม ได้ไหมครับ นั่นเขาเรียกว่าการยึดครองหรือเปล่า พระคัมภีร์บอกไว้ว่าถ้าท่านอธิษฐานพระเจ้าขอสิ่งใดจงเชื่อว่าได้รับคำว่าได้รับตัวนี้รากศัพท์หมายถึงจงเชื่อว่ามาเอาไป Take it มาเอาไป เอาไป เห็นไหมนั่นคือการยึดครองเป็นกรรมสิทธิ์ มันต้องเป็นของคุณข้างในก่อนที่จะเป็นของคุณภายนอก และเมื่อคุณใช้ความเชื่อคุณต้องใช้ความเชื่อเพื่อยึดครองเป็นกรรมสิทธิ์ด้วย นะครับ และพระเจ้าได้เตรียมสิ่งดีๆมากมายในโลกเอาไว้แล้ว
อืม
ทรัพย์สินมากมายในโลกนี้พระเจ้าไม่ได้เตรียมเอาไว้เพื่อให้มารและสมุนของมันเอามาใช้
อืม
แต่พระเจ้าทรงเตรียมเอาไว้ให้คนของพระองค์ได้เพลิดเพลินและมีความสุข เอเมน
อืม
ผมมีคำถามนะครับ ถ้าในเวลานี้เงินจำนวน หนึ่งพัน ล้านเข้าไปอยู่ในมือของ อ่า มิจฉาชีพ อะไรจะเกิดขึ้นในสังคมนี้มากขึ้น บ่อน คาสิโน เห็นไหม ยาเสพติดก็จะแพร่ไปมากขึ้น นะ แล้วก็อะไรที่ผิดกฎหมายอีกมากมายก็จะแพร่ไปทั่วเมือง แต่กลับกันเงินจำนวนนั้นเมื่อเข้ามาในคริสตจักรจะเกิดอะไรขึ้น ข่าวประเสริฐจะแพร่ออกไปมากขึ้น คนยากจนจะได้รับการช่วยเหลือมากขึ้น คนที่อยู่ในสังคมที่เดือดร้อนต่างๆก็จะได้รับการช่วยเหลืออีกมากมายมากขึ้น ทางคริสตจักรหลายๆแห่งรวมกันเนี่ย เขาสร้างมูลนิธิสร้างอะไรขึ้นมาทำของดีๆมากมาย ถามว่าพระเจ้าต้องการให้เงินเข้าไปอยู่ที่ไหนมากกว่ากัน พระเจ้ามีแผนที่จะอวยพรคริสตจักร ตราบใดก็ตามที่คริสตจักรไม่เชื่อและไม่มารับ สิ่งนั้นก็ยังค้างอยู่ในโลกนี้แหละ พระเจ้าต้องการที่เราจะได้รับพระพร เพื่อที่เราจะเป็นแบบอับราฮัม พระเจ้าได้ตรัสกับอับราฮัมว่าเราจะอวยพรเจ้า เพื่อเจ้าจะช่วยให้ผู้อื่นได้รับพร พระเจ้าต้องการอวยพรคริสตจักร เพื่อที่คริสตจักรจะช่วยให้ผู้อื่นได้รับพระพร ทุกวันนี้หากเพียงแต่มีสตางค์เข้ามา จะมีการประกาศกลางแจ้งอีกมากมายเกิดขึ้น แต่ทุกวันนี้จัดไม่ได้เพราะว่าสบไม่มีสตางค์ คริสตจักรไม่มีสตางค์ เอเมน นั้นถึงเวลาหรือยังที่เราจะใช้ความเชื่อ ไม่ใช่เพื่อตัวเราเอง แต่เพื่อคริสตจักรของพระองค์ หลายคนบอกว่าอาจารย์หนูพูดตรงๆนะ หนูขอแค่เดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย หนูก็พอแล้วแหละ หนูไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้ คิดอย่างนั้นได้มันก็ดี แต่เห็นแก่ตัวไปหน่อยนึง แต่ว่า เจ็ดพันห้าร้อย คุณเอามาถวายพระเจ้าได้เท่าไหร่ บางคนไม่ถึงด้วยซ้ำไป เอเมน เพราะมันใช้หมดพอดี ทำไมคุณไม่ใช้ความเชื่อที่มันจะมีมากกว่านี้ เพื่อที่คุณจะได้มีมากกว่านี้ ตามสองโครินธ์บทที่เก้า คือเมื่อคุณถวายพระเจ้าทวีทรัพย์ที่คุณถวาย เพื่อที่คุณจะได้กลับมาอย่างมั่งคั่ง เพื่อที่จุดประสงค์คือคุณจะได้แจกจ่ายได้อย่างใจกว้างขวาง นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากทรัพย์ทวีมาแล้ว พระเจ้าต้องการให้เราเป็นคนที่ให้ด้วยใจกว้างขวางทุกคน นั้นหมายถึงพระเจ้ามีแผนที่จะให้คุณมีทรัพย์มากขึ้น เอเมน ผมพูดเองหรือพระคัมภีร์บอกไว้
อืม
เอเมน เราเคยอ่านสองโครินธ์บทที่เก้าหรือยัง บางคนบอก ฮะ เอาละครับ ต่อไปข้าพเจ้าขออัญเชิญสวรรค์และโลกให้เป็นพยานต่อท่านในวันนี้ว่าข้าพเจ้าตั้ง ชีวิตและความตาย พระพรและ คำสาปแช่ง ไว้ต่อหน้าท่าน เพราะฉะนั้นท่านจงเลือกเอาข้างชีวิต เพื่อท่านและลูกหลานของท่านจะได้มีชีวิตอยู่ ด้วยมีความรักต่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์ และติดพันอยู่กับพระองค์ พระเจ้าต้องการให้เราติดสนิทกับพระองค์ เอเมน กระทำเช่นนั้นแล้วจะได้ชีวิตและความยืนนาน นี่คือพระสัญญาในเรื่องของการมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์และเป็นชีวิตที่ยืนนาน เพื่อท่านจะได้อยู่ในแผ่นดินซึ่งพระเจ้าปฏิญาณแก่บรรพบุรุษของท่าน คือแก่อับราฮัมแก่อิสอัคและแก่ยาโคบว่าจะประทานแก่ท่านเหล่านั้น สังเกตนะครับ พระเจ้า สัญญาแก่อับราฮัม ต่อมาพระเจ้าสัญญาต่อกับอิสอัค ต่อมาพระเจ้าสัญญาต่อกับยาโคบ เวลาได้ดำเนินล่วงเลยมาอีกยาวนานอีกหลายร้อยปี พระสัญญาไม่ได้ตกอยู่ที่คนหนึ่ง แล้วก็อีกคนหนึ่ง แต่พระสัญญามีให้กับคนทั้งปวง และหากคุณได้ศึกษาจริงๆแล้วเนี่ย พงศ์พันธุ์ของอับราฮัมหมายถึงคนเดียวเท่านั้น คือองค์พระเยซูคริสต์ ทั้งหมดที่พระเจ้าสัญญาให้กับอับราฮัม คือให้กับพงศ์พันธุ์ของท่าน คือองค์พระเยซูคริสต์ และในวันนี้เราทั้งหลายที่อยู่ในองค์พระเยซูคริสต์แล้ว เรามีส่วนในคำสัญญานั้นทั้งหมด และพระคัมภีร์ได้กล่าวถึงพระสัญญาทั้งสิ้นก็เป็นจริง และเราก็กล่าวอาเมน เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า เมื่อคุณอ่านพระคัมภีร์และพบพระสัญญาข้อใดก็ตาม ให้รู้ว่านั่นคือพระสัญญาที่พระเจ้าประทานให้กับอับราฮัม ประทานสัญญาเพื่อพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม ซึ่งก็คือองค์พระเยซูคริสต์ และเมื่อเป็นของพระเยซูคริสต์ก็เป็นของคุณ เอเมน เพราะว่าพระเยซูคริสต์เป็นทายาทของพระเจ้า และคุณเองก็เป็นทายาทของพระเจ้า และคุณเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์ ของที่พระองค์ได้รับคือของที่คุณได้รับ ทุกสิ่งที่พระองค์ได้รับคือสิ่งที่คุณได้รับ แม้กระทั่งที่นั่งในสวรรคสถานที่พระองค์ได้รับนั่นคือที่นั่งของคุณด้วยเช่นเดียวกัน เพราะเรานั่งร่วมกันกับพระคริสต์ในสวรรคสถาน แล้ววันนี้เราได้เรียนรู้แล้วนะครับ พระเจ้าได้ทรงเตรียมพระพรมากมาย ถ้าเราเลือกเดินทางชอบธรรมของพระองค์ เราจะพบกับชีวิต และเราจะมีชีวิตที่ยืนยาว ชีวิตเราจะเต็มไปด้วยพระพรในทุกๆด้าน เป็นพระพรนานาประการ เป็นพระพรทางอับราฮัม เมื่อเราได้รับเชื่อชีวิตของเราได้ฟื้นขึ้นมาแล้ว เราได้กลับมาอยู่ต่อพระองค์แล้ว เหลือแต่อย่างเดียว นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป แทนที่จะแค่มาโบสถ์ในวันอาทิตย์ แต่ขอให้ดำเนินในทางชอบธรรมของพระเจ้าทุกวัน การดำเนินในทางของพระเจ้าอาจจะเปลี่ยนหมายถึงคุณจะต้องเปลี่ยนคำพูดคำจาคุณใหม่ คุณอาจจะต้องเปลี่ยนทางที่คุณคิดใหม่ เปลี่ยนทางที่คุณกระทำใหม่ คำหยาบคายจะออกมาจากปากคุณก็ไม่ได้ คำแห่งความสงสัยก็ไม่ควรออกมาจากปากของคุณ เอเมน การดำเนินชีวิตไปในที่ที่ไม่ควรไปก็ไม่ควรไปอีกต่อไปแล้ว พระเจ้าเรียกร้องให้เราดำเนินชีวิตบริสุทธิ์อย่างที่พระองค์ทรงบริสุทธิ์ และนั่นคือทางอันชอบธรรม มีใครต้องการชีวิตที่ครบบริบูรณ์บ้าง มีใครต้องการชีวิตที่เต็มไปด้วยความสว่างบ้าง ชีวิตที่เต็มไปด้วยสติปัญญาของพระเจ้า ชีวิตเต็มที่เต็มไปด้วยความ สำเร็จในทุกๆด้าน